ค่ะไม่เป็นไรเอาเลย
ของบอสสามเจ็ดนาทีแล้ว
ฮะ
ของบอสสามสิบเจ็ดนาทีแล้ว
ทางไหนจ๊ะทางนี้เหรอโอเค
พี่ถามเลยเรื่องที่บอสประกาศกฎออกมาแล้ว
จ้ะ
เรื่องความรัก
อืม
อนุญาตให้มีความรัก
อืม
ถ้าถามในแนววิชาการอิงฟ้ามี อิงฟ้ามีความรู้สึกยังไงกับการปลดล็อกในกฎครั้งนี้
หนูก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าปลดล็อกอะไรขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่วันหนึ่งถ้าสมมติว่า เราจะมีความรักจริงๆก็คงจะบอกเขาตรงๆก็จริงๆในชีวิตจริงเขาก็ไม่ได้ห้ามเราแบบ ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแค่กลัวจะเสียเรื่องของงานแต่ว่าพอประกาศออกมาก็รู้สึกว่าโอเคหนูว่าน่าจะเป็นการปลดล็อกกับทางกับทางแฟนคลับมากกว่าว่าเออถ้าวันหนึ่งใครคนใดคนหนึ่งจะมีความรักแต่ว่าทำงานแล้วไม่เสียหายก็ก็ไม่ได้ผิด กฎที่ที่ที่เขาแบบแจ้งไว้เพราะจริงๆกฎอันนี้ไม่ได้อยู่ในสัญญามันเป็นการกฎที่เหมือนแบบเขาตั้งขึ้นมาเพื่ออยากจะให้เราได้แบบโฟกัสกับงานมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืมแสดงว่าอิงฟ้าก็เข้าใจในสิ่งที่เขาขอมาว่าห้ามมีความรัก
เข้าใจหนูเข้าใจเพราะว่าบอสคือเขาก็อยู่ในวงการมานานอ่ะเขาก็คงเห็นว่าหลายๆคนก็เสียงานเพราะความรักหรือว่าแบบได้รับความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงเป็นมองในมุมมองว่าเป็นห่วงศิลปินในค่ายอะไรเงี้ยค่ะมากกว่าแต่ว่าส่วนตัวหนูเองอะหนูรู้สึกว่าเราเองเราก็โตแล้วมันแบบยี่สิบเก้าแล้วอะไรเงี้ยถ้าวันนึงแบบในสามสิบสามเอ็ดสามสองจะมีใครสักคนนึงก็คงบอกเขาตรงๆได้แหละ
อืม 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 อืมอืมใน part ของเราถ้าย้อนกลับไปเราเข้าใจไหมกับสิ่งที่เขาตั้งบอกว่าห้ามมีความรักห้ามมีความรักณวันนี้มันโอเคไหม
เข้าใจหนูหนูอะเข้าใจว่าเขาเขามองในมุมมองไหนเพราะว่าส่วนตัวบอสเองเขาคงเห็นคนที่เออเขาเรียกว่าอะไรอะผิดพลาดเรื่องของความรักมาเยอะก็คงอยากจะให้เราถ้าสมมติจะมีใครก็คงอยากให้เราแบบ โฟกัสเรื่องของงานกอบโกยในช่วงเวลาของตรงเนี้ยตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ด้วยความที่เราทำงานมานานการมีความรักไม่มีผลกระทบต่องานไหมถ้าเรามีความรักเรางานมันจะเสียไหมหรือว่าลูกค้าจะไม่ซื้อไหมมันตอนที่เราอยู่มารู้สึกยังไง
คือสำหรับหนูอะหนูอะอยากให้คนเขาเสพผลงานมากกว่าด้วยความที่เราสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กอะเรารู้สึกว่าสุดท้ายคือยังเชื่อมั่นในความความรักอยู่ดีว่าคนเราสามารถ
อืม อืม
lucky in love lucky in game ได้แต่แค่เราต้องอยู่ในความพอดีหรือว่าอยู่ในจุดที่แบบเฮ้ยเรามั่นใจมากๆว่าคนนี้ดีจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังเป็นช่วงวัยรุ่นที่ถ้าสมมติเราจะมีแฟนเราจะมานั่งแบบ
อืม อื ม อืม
มาหนูสัมภาษณ์สด ถ้าสมมติมีงานแล้วเราได้สัมภาษณ์อ่ะไม่ได้อยากสัมภาษณ์เรื่องความรักแล้วเราว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นยังไงคืออยากให้คนถามแล้วว่างานเป็นยังไงบ้างมีอะไรอัปเดตบ้างอะไรเรื่องเนี้ยมากกว่าส่วนว่าคนไทยอ่ะก็หนีไม่พ้นเรื่องของการ เขาเรียกว่าชอบฟังในเรื่องของแบบ
อ่ะ
relationship ต่างๆอะไรเงี้ยส่วนตัวก็ยังโฟกัสเรื่องของงานมากกว่า
อ่ะแล้วฟ้าคิดว่าการมีความรักมันจะทำให้งานเราน้อยลงไหมอ่ะ
ไม่ได้มีผล หนูว่าอาจจะเป็น
เพราะมันจะมีผลต่อ
target ของของบางคนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็อาจจะมีเขาเรียกว่าด้วยความที่เรามีคู่จิ้นอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะต้องแบบ target ที่เป็นในเรื่องของงานคู่หรือแฟนคลับที่มีทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจแฟนคลับที่เข้าใจหนูก็จะมีที่แบบเฮ้ยอยากให้เราได้แบบเจอสิ่งดีๆคนดีๆถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำงานได้แล้วมีคนดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้ว่าหนูก็โตแล้วแต่บางคนก็จะมีที่เฮ้ยไม่อยากให้มีนะเดี๋ยวมันจะ
อืมอืม
แบบเป็นห่วงนู่นนี่นั่นแบบค่อนข้างที่จะละเอียด
อืมอืมอืม อืม
นิดนึงอะไรเงี้ยก็มีก็มีค่ะ
อืม
ฟ้าแล้วตอนนี้ส่วนตัวฟ้าเองได้มีการเคลียร์หรืออธิบายกับแฟนคลับยังไงบ้างเพราะว่าเมื่อกี้ล่าสุดเพิ่งสัมภาษณ์บอลนวัดเนาะบอลก็ค่อนข้างที่จะโมโหแล้วก็ยังโมโหอยู่ด้วยกับแฟนคลับบางกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม เรื่องเรื่องอะไรจ๊ะ
เออ เรื่องเกี่ยวกับแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ดราม่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ต่อว่าองค์กรต่อว่าบอสอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือหนูจะบอกว่าไม่ไม่ใช่แค่ทางบอสหรือองค์กรที่โดนส่วนตัวหนูโดนมาตลอดเราก็เคยโดนหมายถึงว่าตัวเราเองอ่ะเราก็เคยโดนเพราะแฟนคลับมีหลากหลายมีทั้งที่น่ารักและแฟนคลับที่อาจจะเป็นเด็กๆหรือกลุ่มคนที่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยก็มีเพราะเวลาที่หนูไม่ได้เสิร์ฟ moment หรือหนูไม่ได้แบบมี moment หวานๆเราก็เราก็โดนด่าฉ่ำอยู่เหมือนกันแต่หนูว่าไม่ได้ออกมาแบบว่า take action หรือเราพยายามแบบว่าโฟกัสในส่วนที่เป็นส่วนดีเพราะว่า แฟนคลับน้ำดีก็มีเยอะมากๆที่เราเห็นที่เขา
อืม
support ที่เขาแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนที่บอสเห็นอาจจะเป็นส่วนที่หนูอ่ะเองก็
อ่ะ
ไม่สามารถควบคุมได้ซึ่ง ต่อให้เราออกมาพูดหรือเราอย่างเงี้ยเขาเอาไม่อยู่บางคนก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน
ถ้าไม่มีถามวิธีการที่เราโพสต์คำคมเขาเข้าใจกับสิ่งที่เราโพสต์ไหมเพราะฟ้าจะเป็นคนที่
อะไรคะ
เออฟ้าที่โพสต์คำคมอะไรอย่างเงี้ย
ชอบโพสต์คำคม เออแล้วคนที่กลุ่มเล็กๆเขาเข้าใจในสิ่งที่รู้สึกว่าเราแสดงออก
อ๋อ อืม เขาว่ามองว่าหนูเป็น life coach อยู่แล้วอ่ะก็จะแบบว่าโอเคเหมือนแบบเวลาเราโพสต์อะไรก็มักจะได้เหมือนแบบฮิวใจบ้างกำลังใจบ้างหรือว่าเป็นช่วง moment ที่เฮ้ยมีความรู้สึกเหมือนแบบนี้เหมือนกันมันจริงๆมันคือ
หรือมันคือความในใจ
target ที่หนูอยากจะให้โซเชียลของหนูมันมีหลากหลายไม่ใช่แค่เรื่องของผลงานอย่างเดียวเราก็อยากให้มันมีคนคอมเมนต์คนแชร์คนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราอ่ะก็จะดูกันหนูจะดูกันตลาดหลายๆอย่างอย่างเพจที่เป็นแบบเพจคำคมอะไรเงี้ยเขาจะมี
อ่ะ
target ที่ มันจะช่วยเปิดการมองเห็นได้ค่อนข้างเยอะเราก็บางทีหนูหนูไม่ได้เอามาแบบวันนี้รู้สึกอะไรหรือว่าวันนี้เจออะไรแล้วเอามาลงส่วนมากคือเราจะเหมือนแบบเป็น feel แบบ life coach มากกว่าคือแบบ ลงไว้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ส่วนมากคนจะโยงว่ามันคืออารมณ์ของฟ้าณตอนนั้นที่เราเจอเหตุการณ์เราเลย
เออ
เข้าใจได้เข้าใจได้แต่มันก็นั่นแหละค่ะก็จะจะห้ามความคิดไม่ค่อยได้เท่าไหร่
โพสต์ เออไอ้เรื่องหนังนะเรื่องตอน
อืม
เรื่องอะไร
ถามไปดิถามไปดิ
เออ
กับเรื่อง
ตอนอกับเรื่องต่อ
ไม่เปิดสิ
ตอนออะไรอย่างเงี้ยที่มันมีคนแคปแล้วก็เอาไปโยนใน
อืม ค่ะ อืม
ในกลุ่ม
ในด้อมของบอส
อ๋อ
อืม
เออเขาก็เลยมองว่า
อ่า
เออคนบอกว่า
เอ๊ะ โยงถึงบอสหรือเปล่า
เออ
เอออันนี้เราได้เห็นบ้างไหมเอ่ย
หนูว่าก็คงต้องไปสัมภาษณ์เขา เพราะเราอ่ะก็ตอบแทนไม่ได้ แต่ถ้าให้ให้มองในมุมมองว่าหนูเองก็ไม่ได้อยากให้ไปคิดว่าใครจะต้อง แบบหมายถึงเราอะไรเงี้ยเพราะทุกคนเขาก็คงมีแบบเส้นทางหรือเรื่องราวชีวิตแต่ละคนนะแตกต่างกันออกไปเพราะหนูก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรในชีวิตประจำวันไหมหรืออาจจะเป็น feel เดียวกันที่เป็น life coach เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกคนก็มีคงคงมี target ของเขาอันนั้นถ้าถามว่าหมายถึงเราก็คงอาจจะต้องสัมภาษณ์เขาแต่ถ้าหนูมองในมุมมองแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่อยากให้โยง
อ๋อแต่ส่วนตัวบอสเขาคงน้อยใจแหละด้วยความที่ตอนนี้เขาแบบสำหรับหนูนะหนูมองว่าเขาค่อนข้าง sensitive
อืม
และค่อนข้างจะอ่อนไหวอยู่พอสมควรกับกับ
เอาแสดงว่าเรารับรู้ความรู้สึก
ก็รู้ก็รู้ว่าเขาก็มีแบบน้อยใจก็คิดว่าเราแบบ
เพราะเมื่อกี้ที่สัมภาษณ์สามเจ็ดคือเปิดใจแต่เราเปิดใจ
อืมเขาก็คงน้อยใจแหละ feel เหมือนแบบว่าเออเราไม่ได้ไม่ปกป้องไม่รักองค์กรไหมไม่อะไรเงี้ยคือสำหรับหนูนะหนูว่าหนูยืนอยู่ตรงเนี้ยถ้าบอกว่าไม่รักองค์กรคงไม่ใช่อะเพราะเราพิสูจตัวเองทุกอย่างเพื่อที่จะ
เพื่อองค์กร
เป็นเรียกได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาของของของทางแบบมิสแกรนด์เพื่อให้ gen ต่อๆไปอ่ะเขาได้มีพื้นที่เรื่อยๆเรื่อยๆในในสื่อหรือในวงการอะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่มันเป็นสิ่งที่ควบคุมยากจริงๆในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเออก็คงอาจจะต้องมีการ
อืม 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 ใน part ใน part ของเป็นลูกสาวคนโตเราดีใจพ่อเรายังไงบ้างเพราะว่าเมื่อกี้สามสิ่งนั้น
อืม
เออ
คือน้อยใจตลอด
น้อยใจตลอด
น้อยมาก
น้อยใจรู้สึกเหมือนแบบว่าน้อยใจจนถอยหลังปกติต้องเดินหน้านี่ถอยอย่างเดียวเลย
ก็คงเขาก็คงเจอเอ่อข้อความที่คือหนูก็ไม่รู้ไงว่าไอ้ที่เขาเห็นน่ะเขาไปเห็นเลเวลเยอะตรงไหนแล้วก็อาจจะเจอคำพูดที่
จี้ใจตรงไหน
ที่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นที่มีมีดราม่าขึ้นมาเงี้ยก็มีกลุ่มที่แบบใช้คำรุนแรงจริงๆรุนแรงไปถึงคำที่เป็นคำหยาบเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนคนที่แบบแนะนำดีๆก็มีแต่ว่าเขาคงอาจจะไปเห็นส่วนนั้นแล้วรู้สึกว่าเอ่อน้อยใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนตรงนี้เราก็คงอยู่กันเป็นครอบครัวเวลาที่เขาโดนอะไรแล้วก็อยากให้เหมือนแบบ
อืม
ศิลปินออกมา take action แต่ว่าบอสเขาอาจจะ อาจจะไม่ได้ get feel ของเราว่ายิ่งเรา take action ยิ่งไปกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืมยิ่งบานปลาย
มันจะยิ่งใช่เพราะหนูรู้สึกว่า วิธีการจัดการคงคงไม่เหมือนกันนะสำหรับเรารู้สึกว่าเราก็จะเลือกโฟกัสในส่วนที่ดีมากกว่าเออใช่เพราะเหมือนยิ่ง
แต่ถ้าเกิด
take ยิ่งไปใหญ่อ่ะอืม
แต่ถ้าเกิดต่อจากนี้ถ้าเกิดมีอะไรแบบนี้เหมือนว่าเหมือนบอสเขาโดนด่าบ่อยๆเข้าเราจะพร้อมที่จะปกป้องเขาไหม
อืม จริงๆหนูก็ปกหนูก็ปกป้องอยู่แล้วนะคือเราคือวิใช่คือปกป้องทั้งองค์กรอยู่แล้วอะเราแต่แค่วิธีการปกป้องของเราอะมันไม่ได้เป็น feel แบบว่าหยุดนะ
ปกป้องทั้งบอสทั้งองค์กร การแสดงออกแต่ละคน
ห้ามด่านะห้ามว่านะห้ามอะไรเงี้ยเพราะถ้ายิ่งหนูทำแบบเนี้ย ยิ่งลามทุ่งเลยมันมัน
ยิ่งกลุ่มเล็กๆจะยิ่งใหญ่ขึ้น
มันยิ่ง ใช่มันยิ่งไปกันใหญ่แล้วสุดท้ายคือเราก็ผู้บริโภคดีๆอะมันยังมีไงเราแต่กลัวแบบผู้บริโภคจะน้อยที่ดีๆจะน้อยใจไปด้วยทีนี้ก็คือไปกันใหญ่ เป็น feel เหมือนว่าไม่แคร์กันใช่ไหมไม่นั่นนี่นั่นไหมเพราะทุกวันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าเรามีคอนเสิร์ตเรามีงานมีอะไรที่ต้องขายบัตรต้องขายกลุ่มปิดจะต้องมีการสั่งซื้อผ่านทางไลฟ์หรือทางลูกค้า ก็ยังจะต้องมีผู้บริโภคดีๆอยู่อะไรเงี้ยเออมันก็เป็น feel นั้นแหละ
ก็ถึงไม่อยากถ้า
ถ้า
take action ใหญ่ไปจะกระทบในภาพรวม
ใช่ถามว่าเราลำบากใจไหมเราก็ลำบากใจเพราะเราก็รักทั้งบอสถ้าไม่รักก็คงแบบโอ้โหไม่ไม่พิสูจตัวเองขนาดนี้ทั้งองค์กรหรืออะไรเงี้ยแล้วเราแฟนคลับเราก็รักมันก็ต้องหาจุดตรงกลางที่เรารู้สึกว่าเราปกป้องเขาอะในในรูปแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่ไม่ใช่ว่าเราไม่รักแต่หนูว่ามันน่าจะเป็นทางออกที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุดแล้วเออใน
นักแสดง
ใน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 เจนนี้ด้วยสำหรับเราเรารู้สึกว่าโอเคบอสเขาเขารักศิลปินแหละเขาเป็นห่วงเขามีความน้อยใจ มีความแบบเออเขาเรียกอะไรอะเสียใจกับคำพูดที่ที่ที่โดนกลับมาเราเราก็เข้าใจเขาแต่ช่วงนี้หนูว่าเขาแบบมีความแบบ sensitive ด้วยแหละอาจจะด้วยแบบ handle ทำอะไรหลายๆอย่างก็มีความเครียดนิดนึงอะไรเงี้ย
โอเค
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนังสือเหรอ
หมดแล้วเนาะ
แล้ว
เบาๆเบาๆ
ไม่เบานะ <laughs> ไม่น่าเบาเลย